สวัสดีครับ อยู่กับนัทสื่อนะครับจากนัทสื่อ Lecturer นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะไป sport complex ครับเป็น sport complex ที่ครบถ้วนมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกีฬา baseball Golf แล้วก็ฟิตเนสครับและแน่นอนนะครับเรากำลังจะเดินทางไปแล้วโอเคนะครับตามนัทสื่อกันมาเลยนะครับเราจะไปที่ Besides Sports ครับ ทาดา เราอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ ที่ที่เราจะไปเนี่ยอยู่ในซอยศรีนครินทร์15 นะครับ นั่นก็คือ Besides Sport นะครับ sport complex ผสมผสานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า Besides Sport มีอะไรกันบ้าง และเราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับ Besides Sport Sport Complex ที่ครบครันที่สุดนะครับ บนถนนศรีนครินทร์นะครับ และวันนี้นักสืบไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะครับ มากับแขกรับเชิญพิเศษก็คือ
เอ้สวัสดีค่ะ ปิงค่ะ
แน่นอนปิงนะครับ ให้ปิงแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อปิงนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นฟรีแลนซ์ถ่ายรูปชื่อเพจ Moment Maker แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาถ่ายรูป วันนี้จะมาเล่น baseball กับพี่นัสือค่ะ
คิดจะถ่ายรูป Moment Maker นะจ๊ะ ไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ทาดาแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะไปกิจกรรมที่ชั้นอะไรน้องปิง
ชั้นสี่ค่ะ
ซึ่งเป็นโซน Baseball Academy เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ชั้น 4 จะมีอะไรไปกันเลย
สี่ชั้นนะคะ
สี่ชั้นเบาๆ
อย่าเพิ่งรีบเหนื่อยนะคะ
<laughs> ชั้นนี้เขาก็มีโซน baseball เหมือนกันนะ
ก่อนอ่ะฮึบ
ไปชั้นที่ชั้น 3 เรานั้นก็
ยังไงคะ
มีฟิตเนสเล็กๆ เบาๆด้วยนะ แต่วันนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่ชั้น 4 ถึงแล้วนะจ๊ะ
แล้วเย
ชั้นที่
่ อ่ะ ปึ๊บอ่ะหมุนมา
4 มากันเลย แน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ BS นะครับ Baseball Academy แล้วนะครับ ก่อนอื่นอยากถาม
ครับ
คุณครูให้คุณครูแนะนำตัวนิดหนึ่งคุณครูชื่ออะไรครับ
ผมชื่อฮิคารุนะครับ เป็นโค้ชจาก Besides Sports นะครับ
โอเคนะคุณครูฮิคารุเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเลยต้องบอกเลยว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนของการเรียนแล้วนะครับเป็นการเรียน baseball แล้วแต่ก่อนที่จะไปรู้ว่าเขาเรียนกันยังไงเนี่ยอยากรู้นิดนึง baseball ในประเทศไทยเป็นยังไงอะครับ
baseball ประเทศไทยมันคนจะน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ค่อยนิยม baseball นะครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็แน่นอนนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะที่เป็นการเริ่มเนาะขับเคลื่อน baseball ใช่ไหมน้องปิงก็สนุกไหม
ครับ
baseball ในความรู้สึกน้องปิงเนี่ย
เป็นกีฬาที่ challenge แล้วกันค่ะเพราะยังไม่เคยได้ลองเล่นกับมันจริงๆ
อืมอืม
อีกอันหนึงอยากรู้ครับว่าหลักสูตรหรือว่าการเรียนที่เนี่ยเหมาะกับเด็กอายุเท่าไหร่บ้างแล้วมีการแบ่งเกณฑ์ยังไงบ้างครับ
ครับอายุมีคลาสตั้งแต่5-6 ขวบหนึ่งคลาสแล้วก็7 8 9 ขวบแล้วก็10 ขวบ up เลยครับ ครับ
แบ่งแยกอายุ
ครับ
ใช
ไว้
ครับแล้วก็มี
่
private lesson ด้วยหนึ่งต่อหนึ่งก็มีนะครับคนที่เล่นเก่งอะไรแบบนี้มีอยู่ครับ มาเล่นกับโค้ชหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะไรแบบนี้ครับ
โอเค แน่นอนนะครับ หลักสูตรเรียนได้ตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะครับไปจนถึง 15-16 เนี่ยก็เรียนได้ เพราะเขามีการแบ่งตามอายุไว้อยู่แล้ว
ได้ครับ
และแน่นอนนะครับว่าถ้าใครแบบ genius มาก ๆ อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ เขาก็มีหลักสูตร 1 ต่อ 1 ที่สอนด้วย ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าพูดถึง baseball มาที่นี่ครบเลย
ครับ
วันนี้มีน้องๆอีก 2 คน เดี๋ยวเรียกน้องๆเขามากันเลยดีกว่าลิยาลิยาโมโม มานี่เลยลูกมาแล้ว มาด้านนี้เลยครับ เชิญครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีน้องลิยากับโมโมเชิญเลยลูก มาทำกิจกรรมเริ่มต้นกับเราด้วยนะครับ รวมถึงคุณแม่กิฟด้วย เชิญคุณแม่กิฟด้วย วันนี้มากันทั้งครอบครัวเลยนะโอเค อันนี้คุณแม่กิฟนะครับ น้องลิยาแล้วก็น้องโมโมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจุดเริ่มต้นของการเล่น baseball เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงคุณครูพร้อมเนี่ยครับ
ครับได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องทำยังไงบ้างให้พวกเราทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเล่น sport rhythm ก่อนก็ได้ครับตอนแรกก็ต้องอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
โอเค โอเคเชิญลิยากับโมโม่ด้วยลูก
ครับ ครับ แล้วผมจะบอกว่า5 6 7 8แล้วก็กระโดด ครับท่าหนึ่ง กระโดดแบบนี้ ธรรมดาธรรมดา
เหนื่อยมากๆเลยบอกเลยนะครับวันนี้แค่การวอร์มนะน้องปิงเนาะยังเหนื่อยขนาดนี้น้องปิงรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหนึกว่าได้ออกกำลังกาย cardio ค่ะ
เออเนาะ
เหนื่อยจริงค่ะ
ไม่ได้ออกกำลังกายกันมานานเหมือนกันเนาะแน่นอนนะครับ หลังจากวอร์มเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมต่อไปก็คือ เป็นการโยนแล้วก็การ
รับลูกนั่นเอง
รวมถึงการตีลูกด้วยเดี๋ยวจะไปดูกันดีกว่าว่า โยนรับลูกตีลูกในแบบ baseball เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลย
โอเค ไปดูกันเลย แน่นอนนะครับหลังจากเห็นบรรยากาศสนุกสนานนะครับที่น้องๆเนี่ยได้มาเรียนที่ BS Baseball Academy แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงจะรู้สึกดีมากๆเลยที่ลูกมีความสุขขนาดนี้นะครับแต่กว่าจะมีความสุขได้แบบนี้ครับต้องมาคุยกับหัวเรือใหญ่นะครับของ B-Side Sport กันนิดหนึ่งนะครับก็คือพี่เจี๊ยบนะครับสิรินีกันทานะครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะศิรินีกันถาค่ะ รองประธานบริษัท Besides Sports ค่ะ
อยากรู้เนาะว่าเนี่ยอยู่ที่ซอยศรีนครินทร์15 ก็ออกจะ มาไกลนิดนึงแต่อยากรู้ว่าทำไมต้องเดินทางมาที่นี่มีจุดเด่นจุดแข็งอย่างไรครับพี่เจี๊ยบ
เราต้องบอกก่อนว่า Besides Sports เป็นสนาม baseball ในร่มที่แรกของประเทศไทย ทุกครั้งพี่เจี๊ยบจะเน้นเรื่องนี้ เพราะ หนึ่งถ้าได้เข้ามาสัมผัสกับที่นี่แล้ว เด็กสามารถมีทักษะมีความรู้มีการพัฒนาในเรื่องของสุขภาพร่างกายได้แน่นอน
แน่นอน นะครับขออีกหนึ่งคำถามแล้วกันพี่เจี๊ยบอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเนาะด้วยความที่มาถึงเนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลยสถานที่มีการตกแต่งนะครับแบบญี่ปุ่นนะครับมีการ์ตูนมังงะต่างๆมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
และที่รู้มาด้วยก็คือความเป็นญี่ปุ่นความเป็น baseball เนี่ยเขามีคติพจน์ที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือคำว่าชูโยนะครับอยากรู้จังเลยครับว่าชูโยเนี่ยหมายถึงอะไรครับพี่เจี๊ยบครับ
เราชอบในเรื่องของ culture ญี่ปุ่น เราชอบในเรื่องของการพัฒนากีฬา baseball เราก็เลยใช้คำว่าชูโย
อ่า
เราเปรียบเสมือนเด็กคือเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถบ่มเพาะและพัฒนาให้เด็กมีทักษะมีวิวัฒนาการในการเล่นกีฬาที่ดีขึ้น
อืม อืม
และสามารถนำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตธรรมดากับสังคมที่เขาอยู่ได้แน่นอนค่ะ
อืม
เลยใช้คำว่าชูโยมาเป็นคติพจน์ให้กับ
โอ้โห
Besides Sport
ว้าวนะครับการ balance body and mind สติปัญญาอารมณ์นะครับแล้วก็ร่างกายให้แข็งแรงเนี่ยจะทำให้ลูกๆเด็กๆของทุกคนเนี่ยนะครับเป็นแชมเปี้ยนได้อย่างแน่นอนสมกับ ปรัชญาของ B-Side Sport ที่ว่า Home for Champion ใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบ
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนแน่นอนนะครับขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนนะครับเรารู้จักกับแม่กิฟกันแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็เห็นแล้วว่าน้องๆเรียนอยู่ข้างบนระหว่างนี้เนี่ยเรามาทำ challenge กันดีไหมพี่กิฟ
ได้เลย
โอเคนะครับ challenge นี้นะครับเราทำที่ batting cage นะครับเป็น challenge baseball พี่กิฟเคยตี baseball มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวเราจะ challenge ด้วย10ลูกนะครับใครตีโดนลูกน้อยกว่าจะต้องเก็บลูกทั้งหมดแล้วกันเป็นการทำโทษแล้วกันเนาะอยากรู้แล้วนะครับว่าโซนเกมโซนนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะก็สรุปคะแนนนะคะพี่นัทสึได้4พี่กิฟต์ได้6คะแนนแสดงว่าพี่กิฟต์เป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
เฮ้เก่งมากเลยอ่ะ
ส่วนพี่นัทสึคะเดี๋ยวเจอบทลงโทษท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวไปชมกัน
<laughs> แย่เลย
พี่นัทสึสรุปวันนี้ให้หน่อยละกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างที่ได้มาเล่น baseball วันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ของ Besides Sport เนี่ยนะนอกจากที่จะมีโซนของ Academy ข้างบนเนาะก็สามารถที่จะมา relax ข้างล่างได้นะอย่างพี่กิ๊ฟไปเล่นอะไรมาบ้างครับ
ก็มีไปเล่นฟิตเนสมาข้างบนค่ะระหว่างรอลูกเรียน baseball ค่ะใช่แล้วก็ลงมาเล่น
ใช่
baseball ตะกี้กับน้องนัตสึ
ใช่ สนุกมากๆเลยนะครับว่า ครอบครัวไหนผู้ปกครองคนไหนสนใจนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนได้นะครับที่ Besides Sport นะครับอยู่ศรีนครินทร์ซอย 15 ไม่ไกลไม่ไกลเลยและใครอยากรู้โปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้นะครับที่ Facebook ที่มีชื่อว่า
Besides Sport ค่ะ
แน่นอนนะครับไปติดตามโปรโมชั่นดีๆได้เลยนะครับที่ Besides Sport Home for Champion